สวัสดีครับวันนี้เราจะมาศึกษา พระกำแพงกันซึ่งเราจะมาดูเนื้อดูอะไรกันซึ่งพระองค์นี้เราจะมองเห็น ความเก่าของ พระกำแพงเราจะดูความเก่าดูลากันโดยที่พระ ความสวยของพระหรือพิมพ์พระเราไม่สามารถดูได้แต่เราจะมาศึกษา พระกุเราเริ่มต้นที่ผมเคยบอกว่า ผมให้ความสำคัญที่เนื้อหาวาระเป็นอันดับแรกก็เลยเอาพระองค์นี้มาให้ศึกษากัน ว่าเนื้อหาวาระความเก่าของพระกำแพงเป็นยังไง เรามาศึกษามาดูรายละเอียดกันว่า เป็นยังไงความเก่าความอะไรของพระ เลยเอาพระองค์นี้มาซึ่งเรามองเห็นความเก่าของพระได้ชัดเจน เราก็จะมองในนี้ว่า พระเราศึกษาพระ กุ และผมให้ความสำคัญ ที่เนื้อหา วาระ เป็นอันดับแรก รองลงมาก็คือพระเนื้อพระ และธรรมชาติของพระอย่างนี้ แล้วก็ส่วนพิมพ์ทรงนี้เป็นอันดับสุดท้ายที่ สำหรับผมที่ให้ความสำคัญ ระหว่างวาระอายุ มองในแง่พระกุถ้าเราแม่นจริงๆก็คือวาระอายุ ก็ถือว่า เป็นอันดับแรกอยู่ส่วนเนื้อหา ถ้าเราแม่นจริงๆเราถึงให้ความสำคัญก็พอๆกันเลย กับวาระอายุเพราะ พระถ้าเราแม่นก็คือสภาพการเก็บการอะไรมันจะมีส่วน ช่วยในการตัดสินใจของเราว่า อย่างนี้ใช่ไหมเนื้อแบบนี้ใช่ไหมหรืออะไรอย่างนี้ เราก็เลยให้ความสำคัญระหว่างวาระอายุกับเนื้อใกล้เคียงกันเพราะพระกุนี่การเก็บการรักษามันแตกต่างกันสภาพของพระหรืออะไร ก็จะแตกต่างกันถ้า ประสบการณ์ของเราสูงๆเราเห็นของมาเยอะๆ เราก็จะ รู้ได้ว่าแบบไหนเป็นยังไงอย่างนี้ เราจะมาศึกษามา เราจะมาขยายใหญ่ๆดูกันละเอียดละเอียดว่าเป็นยังไงโดยเราจะค่อยๆดูอย่างนี้ขยายไป ดูละเอียดละเอียดว่าธรรมชาติของส่วนต่างๆเป็นยังไงคาบกุลากุอย่างนี้ คาบของกุที่วางอยู่พระองค์นี้ก็คือ เรามองเห็นธรรมชาติความเก่าได้ชัดเจนแล้วเราก็จะมาศึกษาแล้วมาขยายดู เนื้อดูอะไรว่าเป็นยังไง เราก็จะมาขยายกัน ดู ชัดๆช้าๆว่าความเก่าของพระกำแพงเนื้อพระกำแพงเป็นยังไง เรามาศึกษาถึงแม้ ดูพิมพ์ดูอะไรเราจะดูยากแต่เราให้ความสำคัญของ วาระอายุและเนื้อ ธรรมชาติต่างๆ เป็นอันดับแรกเราเลยเอาองค์นี้มาให้ศึกษากัน เพราะถือว่าองค์นี้ มันแท้อยู่แล้ว เราก็เลยเอาองค์นี้มาศึกษา แล้วก็มีรายละเอียดมีคราบรา มีอะไรต่างๆของ พระให้เราเห็นให้เราดู อย่างนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระกำแพงเลย ก็เลยเอามาศึกษามาขยายดู เพื่อที่จะดูใหญ่ๆ ศึกษากันละเอียดละเอียดว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาขยายใหญ่ๆดูกันว่าเป็นยังไง ธรรมชาติของพระ เรามาดูมาศึกษากัน ธรรมชาติต่างๆของพระเป็นยังไง เรา มาขยายกันธรรมชาติต่างๆคราบของ คราบกุ เป็นยังไงอย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้เรามาศึกษามาดูกัน ละเอียดละเอียด คราบกุต่างๆของ พระกำแพงเพชรที่ ได้อายุดูเนื้อดูผิวการผุการอะไรของเนื้อเป็นยังไงเราดู แม้กระทั่งเม็ดกรวดเม็ดอะไรต่างๆเรามาขยายเรามาดูกันช้าๆชัดๆว่าเป็นยังไงพระกำแพงเพชรคราบลากุ ลา คราบลาคราบอะไรอย่างนี้เป็นยังไง ลักษณะอย่างนี้ เรามาดูมาศึกษาด้วยกันว่าเป็นยังไงมาดูรายละเอียดต่างๆของเนื้อของอะไร คราบลาคราบอะไร เป็นเรามองพระองค์นี้เรามองเห็นธรรมชาติความเก่าแล้ว เรามาดูมาศึกษาเนื้อมาอะไรของพระ ต่างๆเพื่อพิจารณาละเอียดละเอียดเพื่อที่จะเอาไปขยายดูพระ กำแพงดูเนื้อดูวาระอายุ เป็นอันดับต่อไปอย่างนี้โดยเราจะศึกษาจากพระองค์นี้เป็น อันดับแรกเพื่อที่จะ ดูเนื้อดูอะไรกัน เพราะองค์นี้ถือว่าความเก่าได้ ธรรมชาติต่างๆได้เราก็เอาอย่างนี้ถึงพระจะไม่สวยแต่เรามาดูเพราะพระกุ ตามที่ ผมคุยกับผู้ใหญ่หรืออะไรหลายๆครูบาอาจารย์เขาก็บอกว่า อันดับแรกของพระกุก็คือให้ความสำคัญของ ธรรมชาติวาระอายุเป็นอันดับแรก ก็เลยเอาองค์นี้มาให้ดูมาให้ศึกษา เป็นยังไงมาดูด้วยกันอย่างนี้ มาศึกษาด้วยกันเป็นธรรมชาติของพระกุ เรามาขยายกันเป็นยังไงธรรมชาติของพระ กุพระอะไรแม้กระทั่งเม็ดกรวดเม็ดทรายที่เราเห็นอย่างนี้ เรามาดูมาศึกษากัน ละเอียดละเอียด ของพระ กำแพงเพชรเรามาดูมาศึกษาด้วยกัน มาดูมา เรียนรู้ด้วยกันว่าพระของพระกุ ที่เขาบอกธรรมชาติให้ดูธรรมชาติธรรมชาติ เขาดูกันยังไงดู เรามาดูเรามาศึกษาด้วยกัน ธรรมชาติของพระกุต่างๆ เรามาดูศึกษาด้วยกันคราบเนื้อพวกอะไรแม้กระทั่งเนื้อพระ ความเก่าเราจะมองเห็นการผุก่อนการอะไรของพระ เรามาดูมาศึกษาด้วยกัน เนื้อพระ ความเก่าเรามองเห็นได้ชัดเจน พระที่ มีความเก่าเรามาดูศึกษากัน ความเก่าของเนื้อความเก่าของอะไรต่างๆเราสามารถมองเห็นได้จากพระองค์นี้เพราะเราเริ่มจากพระ ที่ราคาไม่แพงเพื่อที่จะ ไปพิจารณาส่วนต่างๆของพระกุของกำแพงเพชร เรามาดูเรามาศึกษาด้วยกันเป็นยังไง สภาพของพระหรืออะไรต่างๆคราบกุคราบอะไร เรามาดูมาศึกษาด้วยกัน เพราะองค์นี้ถือว่าเป็นองค์ครูสำหรับการดูความเก่าของพระได้เลยก็เลยเอามาให้ศึกษาถึงพระจะไม่สวยก็ช่าง เรามาดูเรามาศึกษาด้วยกัน คราบกุของพระ เรามาดูมาศึกษาธรรมชาติของคราบกุ เป็นยังไงความเก่าของพระ เรามาดูมาศึกษา ด้วยกันความเก่าความผุของ เนื้อพระเป็นยังไงอย่างนี้ คราบลาที่เขาบอกลากุลาอย่างนี้ เป็นยังไงลักษณะอย่างนี้มันใช่ลาไหมเรามาดูหรือเป็น อะไรเรามาดูมาศึกษาด้วยกัน มาขยายใหญ่ๆมาดูรายละเอียดต่างๆของพระ เพราะอาจจะสั่นบ้างเพราะขยายใหญ่ๆอย่างนี้ แต่ก็คงสามารถดู รายละเอียดต่างๆของพระได้ เรามาดูมาศึกษาด้วยกัน พระของกำแพงเพชรเนื้อพระความเก่าความอะไรเรามองเห็นได้ เรามาพิจารณาด้วยกันว่าเป็นยังไงดูรายละเอียดของ เนื้อพระของลาของเป็นลาหรือเป็นอะไร โดยส่วนตัวผมนะก็มองเป็นขี้แมลงหรืออะไร เพราะเมื่อพระวางอยู่ใน กุในอะไรนานๆก็อาจจะมี พวกขี้แมลงหรืออะไรเราก็นั่นนะเป็นการนิสานจากตัวผมเองว่าอย่างนี้ มันไม่น่าจะใช่ลาหรอกน่าจะเป็นอย่างอื่น เรามาดูมาอะไรมาศึกษาดูความเก่าของเนื้อของอะไร ต่างๆของพระ เรามาดูมาศึกษาดู เรามาขยายดู ช้าๆชัดๆว่าเป็นยังไงอย่างนี้ คราบลาคราบอะไร เรามาดูมาศึกษาด้วยกัน ลักษณะ จะสั่นบ้างหรืออะไรอย่างนี้ เรามาดูอย่างนี้ เป็นคราบกุคราบอะไร เรามาดูละเอียดละเอียดด้วยกัน ศึกษาไปด้วยกัน ถือว่าพระอย่างองค์นี้เราดูความเก่าดูอะไรได้ พระที่ มีความเก่าความอะไรเราศึกษากันเพื่อที่จะต่อยอดไปขยายอย่างอื่นไปสะสมอย่างอื่นเรามาดูความเก่าของ พระของอะไร เรามาศึกษามาดูด้วยกันว่าเป็นยังไง ดูด้านหลังขยายใหญ่ๆออกมาดู เราจะมองเห็นความเก่าของพระอะไรต่างๆดู ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นด้านหลังของพระ นางกำแพงกลีบบัวพระกลีบบัวของกำแพงเพชร เรามาดูมาศึกษาความเก่าคราบ ต่างๆของความเก่าเราจะเห็น ชัดเจนว่าความเก่าของเนื้อพระเป็นยังไง ซึ่งตามธรรมดาในความคิดของผมก็คือพระขุดเราให้ ความสำคัญของธรรมชาติวาระอายุเป็นอันดับแรก เราดูเรามาศึกษาความเก่าของเนื้อพระกำแพงเป็นยังไง เรามาดูมาศึกษากัน ดูช้าๆดูชัดๆอย่างนี้ ละเอียดละเอียดขยายใหญ่ๆดูเป็นพระกำแพงเพชรเนื้อดูความเก่าศึกษาความเก่าของพระกำแพงเพชร เราเริ่มจากวาระอายุเป็นอันดับแรกเรามาศึกษามาดู ด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันอย่างนี้ พระกำแพงเพชร เป็นพระ ถือว่าองค์นี้ถือว่าเรามองเห็นความเก่าถึงแม้จะไม่เห็นพิมพ์เห็นอะไร เราก็ดูนี่อย่างนี้เราสามารถดูได้ว่าพระแบบนี้ มีความเก่าแบบนี้ถือว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่าย พิมพ์ทรงเราอาจจะต้องไม่ต้องเลยอย่างนี้ เราดูเราศึกษาความธรรมชาติของพระ ดูความเก่าของพระเพื่อที่จะเอามา พิจารณามาศึกษาดูช้าๆดูชัดๆ พระกำแพงเพชรที่มีความเก่ามีความ ธรรมชาติของเนื้อพระอย่างนี้ เรามาดูมาศึกษาเพื่อที่จะ เรียนรู้ไปด้วยกันเพื่อที่จะต่อยอดไป สะสมพระกำแพงเพชรอย่างอื่นเนื้อแบบนี้ถือว่าเรามองเห็นความเก่าได้ชัดเจน ถ้าเราไปเจอพระที่มีราคาแพงๆเราจะ ได้กล้าซื้อกล้าตัดสินใจกล้าพิจารณา ในการสะสมพระของกำแพงเพชร ที่พิมพ์บางครั้งเรามองไม่เห็นแต่เนื้ออย่างนี้ เราจะได้กล้าซื้อกล้าสะสมมัน เป็นพระนางกำแพงกลีบบัว เรามาดูเรามาศึกษาด้วยกันว่าเป็นยังไง เรามาดูช้าๆชัดๆชัดเจนชัดเจนอย่างนี้ เป็นพระกำแพงเพชรที่มีสภาพความเก่าธรรมชาติได้ โดยพระ กุเราก็โดยส่วนตัวผมให้ความสำคัญของ วาระอายุเป็นอันดับแรกรองลงมาก็คือเนื้อส่วนพิมพ์ทรง เป็นอันดับสุดท้ายก็เลยเอาองค์นี้ มาศึกษาถือว่าศึกษาไปด้วยกัน เป็นพระกำแพงเพชรนางกำแพงกลีบบัว ที่มีความเก่ามีอะไรที่เรามองเห็นธรรมชาติของความเก่า ก็เลยเอามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันว่าเป็นยังไง เพื่อที่จะเรียนรู้ไปด้วยกัน การศึกษาพระกุของเรา ผมให้ความสำคัญที่วาระอายุเป็นอันดับแรกอย่างนี้ เพราะเราไม่รู้หรอกว่า พระที่ขึ้นมาใหม่ๆมีพิมพ์อะไรบ้างก็เลยให้ความสำคัญที่ วาระอายุของพระเป็นอันดับ แรกๆเลยเอาองค์นี้มาให้ศึกษาด้วยกันว่าความเก่าของพระ กุเป็นยังไง องค์นี้ถือว่าแพ้แบเบอร์เลย